โดนแล้วนะครับตอนนี้ ปลาช่อนครับปลาช่อน ติดครับตรงนี้ติด ดูจะ ติดติดติด ติด โอ้ โดนแล้วนะครับ เดี๋ยวดูตัว มาแล้วนะครับตัวนี้ มาแล้ว สวย สวยสวย สวยสวยอีกแล้วครับตัวนี้โอ้ย สวยครับตัวนี้ ขึ้นมาจิบน้ำยิงใต้คาง ไม่รู้โดนไหนอ๋อโดนตรงนี้ครับ โดนตรงนี้ ทะลุครับ ทะลุออก ทะลุออกนี่ โลกว่าแล้วครับตัวนี้ นี่ครับ ขึ้นต้นนี้ 10 กว่าเมตรครับยิง ไม่ได้ถ่ายตอนยิงนะครับ ช่อนครับไซส์สวยๆ โอเคครับขออนุญาตปลดปลากันนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ